บทที่สอง ดวงวิญญาณ คือนักเดินทาง ที่คงอยู่เป็นนิรันดร์ หลังจากวันแรกของเธอในดินแดนใหม่แห่งนี้ เธอนอนหลับลึก หลับอย่างสนิท หลับสนิทมาก เธอนั้น ไม่รู้เลยว่า เธอนอน ไปแล้วนานแค่ไหน มันอาจจะเป็นหลายชั่วโมง หรือแม้กระทั่งเป็นวัน เมื่อเธอตื่นขึ้นมา เธอนั้น ก็นอนอยู่บนเตียงเล็กๆ ภายใต้ร่มฉัตรสีขาว ใครบางคน ได้วางหมอนเอาไว้ใต้ศีรษะของเธอ และ คลุมตัวเธอไว้ ด้วยผ้าห่ม ที่ ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง มีจานผลไม้ วางอยู่บนถาด ใกล้กับเธอ ถาดนั้น ดูเหมือนกับถักทอขึ้นมาจากใบไม้ขนาดใหญ่ เธอตระหนักว่าเธอนั้นหิวมาก เธอจึงนั่งลง เบี่ยงเท้าของเธอวางลงบนพื้น และเอื้อมไปหยิบผลไม้ เมื่อเธอทำเช่นนั้น เธอจึงได้เห็นว่า ผู้ที่ต้อนรับเธออยู่เมื่อวานนี้ นั่งอยู่ไม่ไกลออกไป ท่านกำลังมองมาจากระยะไกล และราวกับว่า ท่านกำลังจมอยู่ในความคิดที่ลึกซึ้ง เมื่อเธอทานผลไม้ เธอก็ประหลาดใจ ว่าท่านอยู่นั่งอยู่ที่นั่นตลอดเวลาที่เธอนอนเลยหรือ ท่านรู้ว่าเธอตื่นแล้ว จึงเดินเข้ามาและยิ้ม ท่านเข้ามาใกล้กับเธอมากขึ้น และสอบถามว่า เธอนอนหลับสบายดีไหม ท่านพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนอย่างมากอย่างมากมายอย่างยิ่ง และมองดูเธอด้วยความรักอย่างมากมาย มากจนกระทั่ง เธอนั้น หลอมละลายในการปรากฏตัวของท่าน เพื่อเป็นการยืนยันกับท่าน ว่าใช่ เธอนั้นนอนหลับอย่างดีมากมาก ท่านนั้นอยากที่จะหยิบเอา เรื่องราวของท่าน เริ่มจากจุดที่ท่านค้างเอาไว้เมื่อวานนี้ เธอนั้นมีความสุขที่จะทำเช่นนั้น และหันความสนใจทั้งหมดของเธอ ไปที่ท่าน ในขณะที่ท่านเริ่มพูด อย่างรวดเร็ว และ เฝ้าดูเธออย่าง เข้มข้นอีกครั้ง สายตาที่มั่นคงของท่าน และวิธีการพูดที่มั่นใจนั้นทำให้เธอรู้ว่าท่านรู้สึกว่ามีบางสิ่งณที่นี่ที่เป็นเรื่องราวสำคัญ ที่เธอนั้นควรจะเข้าใจ เธอนั่งอย่างตื่นตัวให้ความใส่ใจ กับสิ่งที่ท่านพูด ท่านดูราวกับว่า จะล่วงรู้สิ่งต่างๆเกี่ยวกับ ตัวเธอ ที่แม้แต่เธอเองนั้น ก็ยังไม่รู้ เรื่องราวของตัวเธอเอง และเธอนั้นก็รับฟังท่าน ในขณะที่ท่านเปิดเผย เอกลักษณ์ที่แท้จริงของเธอ และเรื่องราวในอดีตแก่เธออย่างช้าๆ เธอคือดวงดาวที่ละเอียดอ่อน ท่านบอกกับเธอ เป็นอมตะ และเป็นนักเดินทางที่คงอยู่ตลอดไปผ่านกาลเวลา และขณะที่เธอนั้นได้อยู่อย่างไม่บริสุทธิ์และหนักหน่วงในเวลานี้ สิ่งนี้ไม่ได้เป็นธรรมชาติดั้งเดิมของตัวเธอ เมื่อเธอเริ่มต้นการเดินทางนี้ เธอนั้นเคยบริสุทธิ์ เหมือนกับทองคำ เต็มไปด้วยความพึงพอใจอย่างลึกล้ำ และกระจายความสงบนั้นไปอย่างเงียบๆ ท่านบอกกับเธอว่า ครั้งหนึ่ง เธอนั้น เคยอยู่ในรูปและคุณสมบัติเดียวกัน กับพ่อของที่แท้จริงของเธอ และแม่ที่แท้จริงของเธอ เธอครุ่นคิด อยู่กับไอเดียนี้ เป็นเวลาชั่วขณะหนึ่ง แล้วไอเดียนี้ของพ่อแม่ที่แท้จริงของเธอ และเธอก็ประหลาดใจ ว่าสิ่งนี้ แปลว่าอะไร เธอนั้นได้เคยเดินทางมาในดินแดนต่างแดน ท่านพูดว่าบ้านดั้งเดิมของเธอนั้นอยู่ไกลไกลแสนไกล เป็นหอคอยของความสงบและแสง ที่ซึ่งเธอนั้น เคยอยู่ที่นั่น พร้อมกันกับคนอื่นๆ ผู้ที่เป็นเหมือนกันกับตัวเธอเอง บ้านของเธอ คือสถานที่ทางจิตวิญญาณ ที่ซึ่งอยู่เหนือแสง และเสียง ของมิติของโลกนี้ เธอคือแสงที่มีชีวิต คือจิตวิญญาณ ที่ภายในตัวเธอนั้น เปี่ยมล้นไปด้วยพลังที่พิเศษสุด และคุณสมบัติที่น่าอัศจรรย์ ที่เธอ ไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าเธอนั้น ได้ครอบครองสิ่งเหล่านั้นอยู่ ในขณะที่สิ่งที่ท่านบอกเล่าแก่เธอนั้น ใหม่ และแปลกประหลาด แต่ก็ราวกับว่า เธอเคยรู้ถึงสิ่งนี้มาก่อนแล้ว และบางแห่ง ที่ฝังลึกอยู่ภายในความทรงจำของเธอนั้น คือประสบการณ์ของบ้านนี้ พ่อแม่นี้ และครอบครัวทางจิตนี้ ผู้ที่มีชีวิตอยู่ณที่นั่น ด้วยกัน ท่านบอกกับเธอว่า ในเวลานี้ คนอื่นๆในครอบครัวทางจิตนี้ ก็ได้ออกจากบ้านดั้งเดิมมาด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งหมดนั้น ได้เดินทาง มายังแผ่นดินต่างแดน มายังโลกวัตถุ และได้อยู่อย่างข้องแวะ ในบ่วงพันธะ และความสัมพันธ์ของร่างกาย เธอทั้งหมด คือนักแสดงในละคร ท่านอธิบาย เธอได้นำร่างกายมาใช้เพื่อเล่นบทบาทของเธอ แต่ เธอเป็นเพียงแขกเท่านั้นในร่างกายเหล่านี้ สิ่งเหล่านั้น ชั่วคราว ที่จะแก่ลง และจากไป เหมือนกันกับที่สิ่งต่างๆที่เป็นวัตถุทั้งหมดนั้นได้กระทำ ท่านยืนยัน เธอนั้นคือดวงวิญญาณที่อยู่ภายใน ร่างกายนั้นมีดวงตา แต่เป็นดวงวิญญาณ ที่มองเห็น ร่างกายนั้นเป็นหู แต่เป็นดวงวิญญาณ ที่ได้ยิน เมื่อร่างกาย ได้รับความเจ็บปวด เป็นเธอ ดวงวิญญาณ ที่รู้สึกถึงความเจ็บปวดนั้น ท่านพูดว่า ความรู้ที่ท่านกำลังให้แก่เธอนี้ คือการศึกษา เพื่อการมีอำนาจในการปกครอง หากเธอ กำลังจะกู้คืน บัลลังก์ของเธอเอง เธอต้องสร้างสมความเข้าใจนี้ เธอคือนาย แต่เธอได้สูญเสีย อำนาจ ของความเป็นนาย เหนือพลังของตัวเธอเองไปแล้ว ท่านแนะนำแก่เธอว่า ให้ตรวจสอบดู ว่ามากแค่ไหน ที่เธอนั้น ยังคงมีพลังในการปกครอง เหนือพลังที่ละเอียดอ่อนภายในตัวเธอเอง จิตใจ สติปัญญา และสันสกา ซึ่งเป็นคุณลักษณะ ที่คงอยู่ในดวงวิญญาณ พลังที่ละเอียดอ่อนทั้งสามเหล่านี้ ต้องร่วมมือกับเธอ หากเธอนั้น กำลังจะปกครอง อาณาจักรของเธอ อีกครั้ง